สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราลองมาถอนกล้าใหม่นะคะ ไปดูดีว่าจะเป็นยังไง ถอนง่ายหรือเปล่า โอ้ยหญ้ายาวมาก โอ้เมื่อวานมาถอนแล้ววันหนึ่งปวดเอวมาก ปวดเอวมาก ทำยังไงได้เราจะให้มันเสร็จเนาะ มันก็ต้องมาอีก จนกว่าจะเสร็จ พยายามจะเร่งให้เสร็จ ภายใน1 เดือน เพราะว่างานเข้าเยอะมาก1 เดือนนี้เราจะเสร็จหรือว่านาจะเสร็จ เราจะเสร็จหรือว่านาจะเสร็จ เนี่ยต้นกล้าทุกคน ต้นกล้า3 อาทิตย์ ก็จะประมาณนี้ ดินเกาะเยอะมาก โอเคก็ถอนง่ายอยู่ ถอนง่ายอยู่ แต่ว่าดินจะเยอะมากทุกคน ดินจะเยอะมาก เป็นไงชุดเท่ไหม เสื้อเหลืองเกงแดง อุ้ย รากยาวค่ะ รากยาวมาก รากยาว ไม่ทันใจวัยรุ่นเลยก้า ไม่ทันใจวัยรุ่น วัยรุ่นใจร้อนกว่า เช้านี้เป้าหมายว่าจะเอาสัก10 มัดก็พอนะทุกคน เพราะว่ามีอบรมไง 8:30 อบรมกลุ่มออมทรัพย์เกี่ยวกับ การ ทำสบู่ การทำสบู่ การกวนสบู่ น้ำยา ล้างจาน เอาไว้ใช้ในครัวเรือน ถ้าเราทำเองมันก็จะประหยัด ได้ใช้นานด้วย ถ้าซื้อเขาก็คือก็แพงอะเนาะ ตามแบรนด์เนาะ ยาเยอะมากอะ ส่งดาวให้กำลังใจกันได้นะคะ เป้าหมาย10 มัดนะวันนี้ จะถึงหรือเปล่าไม่รู้ ปวดเอวมาก ว่าพยายามจะทำทุกอย่างนั่นเลยค่ะ ทำนาอย่างเดียวไม่ได้หรอกค่ะ มีแต่นี่ พอทำนาปีไม่ได้ทำนาปัง ลงทุนไป จัดการน้ำก็ไม่ได้ รอแต่น้ำฝน น้ำชลประทานก็ไม่มี ไม่ว่าที่ไหนนะคะ น้ำคือหัวใจ น้ำคือหัวใจหลัก ถ้ามีน้ำ น้ำคือชีวิต น้ำคือชีวิต ถ้ามีน้ำจัดการได้ชาวนาไม่มีจนค่ะ เพราะได้ผลผลิตทุกปี แต่ก็ต้องลดสารเคมีด้วยนะคะ ถ้าใส่แต่สารเคมี เยอะไป ไม่ใส่ชีวภาพหรือไม่ใส่ปุ๋ยหมักที่เราทำเอง เพราะบ้านเราเลี้ยงวัวอยู่แล้ว แต่เรามุ่งเน้นไปที่สารเคมีมันก็เลยต้นทุนแพง แล้วปีที่แล้ว ปุ๋ยแพงมากค่ะ ลงก็ลงไม่กี่บาทหรอก ชาวนาจะไม่ไหว ในต้นทุนการผลิต เอ้า ก็มันทำนาเนาะค่ะเนาะมันก็เลยต้องทำต่อไป มันจะปรับเปลี่ยนทำอะไรได้ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไป ก็เลยลองปลูกฝรั่ง ขุดดินขึ้นมาเป็นนูน ก็ได้ฝรั่งอยู่ประมาณ20 ต้น ก็พยายามจะปรับเปลี่ยนไป พยายามจะพึ่งพาตนเองให้ได้ พึ่งพาด้วยตัวเราเอง ก้าวที่ดีที่สุดคือก้าวของเรา ที่พึ่งตัวเอง เพราะว่าถ้าพึ่งตัวเองได้มันจะยั่งยืน ถ้าสมมติว่าเราพึ่งคนอื่นเราก็จะคอยให้แต่ คนอื่นหยิบยื่นให้มันไม่ใช่อะไรที่แบบตอบโจทย์ชีวิต การทำงาน สมัยแต่ก่อนทำงาน ก็รอรับแต่ค่าแรง ค่าแรงได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นทำงานวันละ8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ทำไมคิดไม่ได้ตั้งนานนะว่า หาอะไรทำแบบ ไม่ใช่ค่าแรงอ่ะเป็นอะไรที่แบบเรากำหนด ถ้าเรามีความพยายามเนาะทุกอย่าง มีเป้าหมายชัดเจน มันก็ทำได้หมดเลย ทำอาชีพเดียวอยู่ไม่รอดนะคะทุกคน พูดมาเนี่ยยังไม่ได้กล้าสักมัดเลยนะคะ เดี๋ยวรอได้กล้ามัดหนึ่งแล้วจะจบคลิปค่ะ เดี๋ยวกล้าสักมัดก่อน อย่าเบิ้งตูดกันเด้อ เบิ้งกางเกงแดงกับพ่อ เดี๋ยวได้สักมัดหนึ่งเดี๋ยว จะให้ดูนะคะใช้เวลาอยู่เพราะว่า มันเป็นก้า ยังไม่ต้นใหญ่เท่าไหร่ มันยังเป็นก้าเล็กอยู่ ถามว่าพอนาไหม ไม่แน่ใจว่าจะพอนา รากยาวอะ รากยาวถอนง่ายอยู่แต่ว่าดินเหนียวมันติด ทำไปยังไง ในนาจะมีข้าว แต่เราก็ไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเยอะหรอก10 ไร่เนี่ยเยอะสุดเราใส่3เคมี3 ศอก10 ไร่ เยอะสุดเต็มที่เราใส่3 ศอก มันก็ไปเอาปุ๋ยคอกเรามาใส่ สังเกตได้เลยว่าการใส่ปุ๋ยคอกอะทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ข้าวก็งาม แต่คนเราติด ที่จะใช้ปุ๋ยเคมี เวลาก็มีเท่ากันทุกคนแหละค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่การบริหารเวลา แต่ถ้าว่างานเยอะมันก็บริหาร ให้ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อย เอาละเริ่มแล้วยังไม่ได้มัดเลยเริ่มปวดเอวแล้วพี่น้อง โอ้ย ส่งกำลังใจมาให้ค่อยเน่ค่อยปวดเอว ส่งดาวส่งกำลังใจมาให้ค่อยเน่ เนี่ยชีวิตชาวนาถ้าทำทุกขั้นตอนนะ ทำเองนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ จากการไถ เขาเรียกไถดะเนาะอันแรกไถดะ รอบสองไถอะไรล่ะ ไถสองรอบเนี่ยไถสองรอบ ก็หญ้าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ถ้าปีไหนได้ไถรอบเดียวหญ้าเยอะจะทำรุ่นข้าวอยู่ประมาณปีละ 4-5 ครั้ง มันเห็นแล้วมันอดไม่ได้นะ ยังไม่ได้พอมัดเลยเดี๋ยวพี่น้องจะให้ดู ทำมาตั้งนานเพิ่งได้มัดเดียวก็ดูนะ กี่นาทีเลยเนี่ย กี่นาทีแล้วเนี่ยยังไม่ได้มัดเลย8 นาทีละ โอ้8 นาทีแล้วนะพี่น้อง ฉันจะได้พอ10 มัดไหมเนี่ยวันเนี้ย ฉันจะได้พอ10 มัดไหมวันเนี้ย ปวดเอวมากแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆก็ได้นะ <laughs> แต่เป้าหมายไม่มีไง เป้าหมายก็ว่าจะได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะไม่ได้ไง มาแต่เช้าก็ดีหน่อย มาแต่เช้ามันก็จะไม่ร้อน จะลงอีกทีก็เย็นๆแหละทุกคน ไม่ไหวอะกลางวันไม่ไหวแดดร้อนมาก ขนาดทากันแดดยังเอาไม่อยู่เลย ทุกวันนี้แดดแรง เจอแดดมากๆ ถ้าไม่ป้องกันก็ สะสมมากๆก็จะมาเป็นมะเร็งผิวหนังซะ ได้ยังเนี่ยมัดหนึ่งเนี่ย ถ้าได้มัดหนึ่งแล้วจะปิดคลิปเลยนะ ยัง เอาหน้าอีกนิดนึง สู้เข้าไปเมื่อเคยท้อใจ สู้ไปแหละทุกคนมีแรงน่ะ มีแรงก็สู้ไปค่ะ ทุกวันนี้ก็อยู่ยาก โรคเยอะ ถ้าไม่ดูแลตัวเองไม่ดูแลสุขภาพเดี๋ยวก็โรคโน่นโรคนี่โรคนั่น พยายามบอกลูกเสมอเลย เราต้องเริ่มต้น ดูแลตัวเองอะ จากการกิน ดูแลสุขภาพ ไม่ใช่ไปแก้ต้น ไม่ใช่ไปแก้ที่ปลายเหตุโดยการหาหมอมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เป็นนะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นไม่เป็น เรารู้แต่ว่าเราดูแลตัวเองดีถึงเวลาจะเป็นมันก็เป็นขอให้ดูแลตัวเองดีที่สุดก่อน เอาละตอนนี้เราได้ก้าแล้ว1 กรัม เราก็จะมามัดก้ากันนะทุกคน ใช้เวลา10 นาที เวลา1 ชั่วโมงมี60 นาที เราก็จะได้ก้าประมาณอยู่6 มัด นะทุกคน ไม่เป็นไร เพราะว่าทำใหม่ๆมันยังปวดเอวอยู่ หรือว่าอายุมากขึ้นแล้วแรงมันถอยเนาะ อดีตไม่ต้องไปพูดถึงให้มันมากหรอกสิ่งที่ไม่ดีอ่ะจบแล้วมันจบไป เรื่องไม่ดีเอามาพูดบ่อยๆไม่ใช่ว่ามันจะดีนะ ฝากไว้ให้คิด เอาเมื่อกี้เอาตอกมา เนี่ย ได้แล้ว1 มัด เป้าหมาย10 มัดไม่น่าจะถึงอ่ะ น่าจะได้6 มัดวิธีการมัดนะคะจับ ตอกนี้ได้มาจากอุดรนะคะนี่ย่าทำย่าใจดีมากย่าทำตอกมาให้ใจดีมาก เห็นมีตอกเยอะมั้งปีนี้ข้าวก็เลยไม่งอก ได้แล้ว1 มัดสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ ส่งกำลังใจมาให้กันด้วยนะคะสวัสดีนะคะ ส่งดาวด้วย